ว่า
เข้ามาเข้ามาเข้ามาห้องนี้เป็นของเราแล้ว สวัสดีค่ะจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้าน ลูกชิ้นปลาบรรทัดทองสาขาพระรามสอง
นี่นะอ่า วันวันนี้อยู่ห้องสูตรเลยอะ
สายเมียแล้วก็สาดไปที่อื่นมา
อ่า
เมนู สุดฮิตที่เมนู recommend ที่จุ๋ม recommend ที่จะต้องกินก็คือ เกี๊ยวกรอบยำแซ่บ เป็นเกี๊ยวตัวเท่านี้
อืม
นี่คือพวก influ ที่เขาไลฟ์ขายของเขาทำกันเลยนะมืออย่างเงี้ย อันนี้ทำด้วยนะรีวิวเนี่ย
อืม
เกี๊ยวยำแซ่บของลูกชิ้นปลาบรรทัดทองเป็นเกี๊ยวหมูที่มีเครื่องยำอ่ะมาดูเครื่องยำ เครื่องยำหรือเครื่องลาบ
เครื่องราบ
ถ้ามันใส่พริกป่นอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเครื่องลาบ
อืม
ก็จะเป็นหมู แล้วเขาก็โคเลโคเลคลุกมามันเป็นการเพิ่มอรรถรส อืมหมูทอดมาร้อนๆเลยอะ
เป็นไง
โจ๊กกรอบร้อนๆเลย
อืม
อืม อืมแล้วก็มี ตัวราด อืมเมียมาทางนี้ไปทางโน้น
อืม
ขับรถจากบางนามาพระรามสองเพื่อมากินก๋วยเตี๋ยว
อืม
บรรทัดทอง ซึ่งบรรทัดทองต้นตำรับก็อยู่ใกล้ๆบ้านไม่ไกลประมาณนี้
อยู่ลำโพงนะ
ตอแหลปะล่ะ
เออ เลิศ
ไม่มีใครตอแหลแล้ว จุ๋มเอ๋แล้ว ส่วนอันนี้เป็น
ก๋วยเตี๋ยว
หมูเห็นความกากหมูไหมเนี่ย
เออ
กินก่อนเลย อันนี้เป็นเย็นตาโฟ เส้นใหญ่เย็นตาโฟ ใช้ตะเกียบไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าไม่ได้มีผัว เป็นคนเชี่ยวชาญด้านตะเกียบ เนี่ยก็จะเป็นเส้นใหญ่ ใกล้ๆนะ
อืม
แล้วก็มีลูกชิ้น ลูกชิ้นเรียกอะไรไม่รู้แหละแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นปลา ร้านลูกชิ้นปลาบรรทัดทองนี่คือสโลแกนร้านก็คือเรื่องลูกชิ้นปลาเราคือที่สุดเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาโดยสมาคมผู้สื่อข่าวจสร้อยปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เสียงดังได้เพราะว่าไม่มีใครในร้าน วันนั้นมาเปิดร้านให้เขาเนี่ย คือดูมีความนะดูความน้ำซุปเนี่ย ดูความซุปเย็นตาโฟ
อืม
สายก๋วยเตี๋ยวอะไรต้องมาจัดนะ ไม่ได้ปรุงเลย ไม่ได้ปรุงเลยแล้วมาแบบดีเลยมีกินแบบไม่ต้องปรุงอ่ะ ลูกชิ้นน่ะเอาไว้กินทีหลัง ชิมเส้นชิมผักอะไรเขาก่อน ร้อน ร้อนแต่อร่อยชอบกากหมูมาก
เออ
ต่อไป ทำไมเออทำไมคุณไม่กินลูกชิ้นเดี๋ยวฮะลูกชิ้นอยู่ข้างหลัง มันจะเป็นบะหมี่ บะหมี่ต้มยำ แหมมาเป็นก้อนเลยนะ หล่นหน่อยหล่นหน่อยเออต้องการยืด เนี่ยบะหมี่ต้มยำลูกชิ้นปลาบรรทัดทอง บะหมี่เส้นเล็กอ่ะ บะหมี่เส้นเล็ก แล้วก็น้ำต้มยำ อืม ลูกชิ้นลูกอะไรเขามีเหมือนกันแหละทั้งเย็นตาโฟทั้งบะหมี่ต้มยำนะลูกชิ้นเหมือนกันแต่
อืด
ลูกชิ้นอร่อยเราก็ต้องสั่งลวกจิ้มเขามากิน
อืม
ไอ้ก้อนๆเนี่ยไม่รู้ลูกชิ้นอะไรนะ ไม่รู้หรอกว่าเรียกอะไรแต่ว่า
โอ้โห
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก เนี่ย มันน่าจะเรียกลับบี้นะเอาจิ้ม จิ้มจุ่มถ่ายภาพนิ่งให้เมียด้วย
ช้าช้าช้าโอ้โห
กดภาพนิ่งเล
โอ้ โอ้
ย
อยู่เฉยๆภาพนิ่งก็อยู่เฉยๆดิ โอเค
เออ
โอ้
ลูกชิ้นเปล่าๆก็อร่อยแล้ว
อืม
ไปจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปอีกคือ เรื่องใหญ่เลย
เอาอยู่เฉยๆก่อนถ่ายรูปก่อน อ่ะยกขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินเอาปากไว้ เออนั่นแหละ
ดีมาก
เออ อืม
อันนี้คือกล้วย
กินให้หมดเลยกินให้หมดเลยกินหมดถ้วยไป
นี่คือกล้วย
อืม เอาอาปาก แดกกันไป
นี่คือคือกล้วยนะภาพนิ่ง
อ่ะ เออ เรื่องหมดราวไป
คือกล้วยก็ดี อร่อย
อ่า
กินทอด มากินก๋วยเตี๋ยวยังไงให้ได้ภาพได้คลิปก็ถ่ายสิจ๊ะ
อ่า
ถ่ายภาพใส่คลิปลง
อ่า ยก
อ่าภาพนิ่ง
ไป
แล้วเอ้ยเวลาถ่ายทำไมต้องมีภาพนิ่งด้วยภาพนิ่งก็สร้างรายได้คลิปก็สร้างรายได้ถ่ายถ่ายไป
อืม อืม
ลูกชิ้นทอด the best ดีมากๆจานนี้ เก้าสิบห้า ก๋วยเตี๋ยว เจ็ดสิบ อุ้ยอันนี้เกี๊ยว
เท่าไหร่
เกี๊ยว โลเท่าไหร่วะ เออถ้าไม่อ่านไม่เห็น เดี๋ยวแปดสิบ
อืม
เดี๋ยวแปดสิบอันนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าสิบ แปดสิบ ขณะนี้คุณกำลังรับชมจุ่มเอสโลแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ร้านลูกชิ้นปลา เราคือที่สุดลูกชิ้นปลาบรรทัดทองสาขาพระรามสองขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
จุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้
และ
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม
ช่องนี้
อร่อยอย่างเดียว
อ่ะ ตัดตัดภาพตัดภาพ จิ้ม ป้อนหัวสร้างภาพ
อืม
จุ๋มค่ะ
เออครับ
จุ๋มแม่
สะดวกแบบนี้
ตอนนี้
อ่ะโอเค บรรยากาศนะไม่มีใครเลย
ไม่ต้องพอแล้วไม่ต้องถ่ายร้านก็มากแล้ว
วันนี้ไม่มีใครเลยครับมีเราคนเดียว
ทางร้าน มาเปิดร้านให้เขา
นี่นะ
ใช่ที่ไหนล่ะ
เพจ เพจครับว่าไม่รู้นี่ไง
อันนั้นมันอะไรจริง
ชื่อร้านครับ ที่จอดรถกว้างขวาง
เนี่ยถ่ายเมนูร้านถ่ายเมนูร้านเนี่ย
แล้วจะมีเมนูนะตามนี้นะครับ
ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้า
เสาร์อาทิตย์เปิดแปดโมงเช้าถึงสิบห้านาฬิกา อ่าตามนี้นะ โอเค ไปได้